สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดนะคะ ขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านไพ่แบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะ เราขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ มาดูกันว่าช่วง วันที่ เจ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะ กำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ กระโดดออกมาเลย <coughs> หกถ้วยนะคะ หกถ้วยเป็นลักษณะของ ความรักครั้งเก่าก็ได้ รักเก่าหวนคืนก็ได้ หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงของการได้เจอเจอเพื่อนเก่า ได้สังสรรค์ ได้ปาร์ตี้ ได้ไปเลี้ยงรุ่นนะคะ เจอเพื่อนสมัยเด็ก เจอเพื่อนสมัยเรียนนะคะ มีความสุขอยู่กับบุตรหลานบริวารนะคะ ในช่วงนี้เนาะ มา ไปต่อนะ ราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ อือหือ The Empress นะคะ The Empress เนาะ ราชินีนะคะ ราชินีมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความอบอ้อมอารีเนาะ มีความเป็นแม่ เป็นลักษณะของคนที่มีจิต มีจิตใจมีเมตตาสูงนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น คิดถึงคนอื่นก่อนตนเองเสมอ และช่วงนี้ถ้าอยากตั้งครรภ์อยากมีลูก อยากมีบุตร มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มีนะคะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้มีโอกาสได้มีบุตรหลานนะคะ บริวารเนาะ หรือมีลูกเป็นของตนเองนะ ช่วงนี้ถ้าใครอยากมีลูกมีบุตรเนาะ ให้พักผ่อนเยอะๆนะคะ พักผ่อนดูแลร่างกายตนเองเยอะๆนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เติบโต ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีเกณฑ์ที่การเงินดี มีกินมีใช้ นั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะคะ สุขภาพร่างกายก็สมบูรณ์แข็งแรงเนาะ ไปต่อนะ หกดาบนะคะ Six of Swords เนาะ หกดาบเป็นลักษณะของการเดินทาง เดินทางทางน้ำ หรือเดินทางอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การ การลงเรือ การข้ามเกาะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของโดยทั่วไปเนี่ย การออกจากที่เดิม ออกจากจุดเดิม ที่เดิมที่เราอยู่แล้วไม่สบายใจ อยู่แล้วไม่ตอบโจทย์เนาะ อยู่แล้วมีความผิดหวัง เนาะ แต่การเดินทางในครั้งนี้ การออกจากที่เดิมในครั้งนี้เพื่อไปสู่ที่ใหม่ เราได้พกพาเอาปัญหาเดิมมาด้วยเนาะดาบหมายถึงปัญหาใช่ไหมเรานั่งเรือมาแต่เราพกพาเอาปัญหาเอาเอาเอาดาบใส่เรือมาด้วยเนาะหมายถึงทุกๆปัญหามันต้องใช้ระยะเวลาใช้เวลาในการแก้ไขปัญหานะคะถ้าช่วงนี้เป็นหนี้อยู่อย่าไปสร้างหนี้เพิ่มอย่าทำอะไรที่มันเป็นภาระผูกพันเพิ่มนะคะค่อยๆใช้เวลาแก้ไขไปแล้วเดี๋ยวปัญหาทุกๆอย่างมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะคะ โอ้โห Eight of Cups นะคะในเรื่องของความรักเนาะการเดินทางครั้งนี้การเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายใหม่ ของคุณในครั้งนี้มีโอกาสได้พบเจอกับความรักเนาะคนคนโสดเนาะถ้าคุณเป็นคนโสดเนาะมีเกณฑ์ได้ เจอเจอแบบรักแรกพบนะคะเป็นรักที่เป็นรักแท้เป็นรักที่เป็นคู่แท้นะคะเป็นความสุขเนาะเป็นความสุขที่คุณกำลังจะได้รับหลังจากนี้นะคะ อืมถ้าเป็นคนมีคู่เนาะคนมีคู่ช่วงนี้อยู่แบบ เป็นครอบครัวที่มีความสุขได้รับของขวัญของฝากของกำนันเนาะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆร่วมกันแบบมีความสุขนะคะ เนาะอย่างคนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่อย่างมีความสุขบางคนรอรักเก่า บางคนรอรักเก่าหวนคืนเนาะ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันเนาะ เออ โอ้โหเก้าเหรียญนะคะการเงินดีนะเนี่ย เก้าเหรียญเนาะถ้าคุณเป็นคนโสดเนาะเก้าเหรียญเป็นลักษณะของคนสวยสดและรวยมากเนาะมีเงินเงินเยอะเงินมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการลงมือทำมาหากินของคุณเองนี่แหละนะช่วงนี้เป็นช่วงของการใช้เงินจับจ่ายเงินใช้สอยอ่าเขาเรียกว่า <coughs> หาเงินเอาเงินใช้ซื้อความสุขอะอยากกินอยากเที่ยวอยากทำอะไรอยากไปไหนเนาะก็ได้ไปอยากท่องเที่ยวอยากดูแลตนเองก็ได้ทำนะคะ หรือช่วงนี้อยากหาอะไรทำเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษเนาะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์พืชผลธัญญาหารสัตว์เลี้ยงแบบนี้ก็ทำได้นะคะทำได้ดีทำแล้วได้เงินดีด้วยนะคะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้นะถ้าใครอยากทำธุรกิจเพิ่มเติมหรือทำอะไรเป็นทางเลือกที่สองเนาะค้าขายของเสื้อผ้าเด็กก็ดีนะคะของใช้ของเล่นเด็กก็ดีนะคะ อืม High Priestess นะคะ High Priestess เป็นลักษณะของนักบวชหญิงนะคะคุณเป็นคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกันนะคะบางทีก็อารมณ์ดีดีบางทีก็อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายเนาะช่วงนี้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมจะดีมากนะคะหรือช่วงนี้เป็นลักษณะของการ มีสติมีสมาธิเนาะถ้าคุณ เขาเรียกว่า ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว เนาะช่วงนี้ก็อาจจะ นั่งสมาธิให้เป็นกิจวัตรนะคะสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยเนาะหรือช่วงนี้ เขาเรียกว่าเป็นช่วงของการใช้เงินช็อปบำบัดเนาะมีเรื่องอะไรให้ไม่สบายใจก็ใช้เงินที่เรามีอยู่นี่แหละ <laughs> ช็อปบำบัดเนาะแล้วเขาเรียกว่าพอเราได้ซื้อของได้จับจ่ายนะใจก็ เขาเรียกว่าอะไรสบายขึ้นเนาะได้ของมาแล้วประมาณนี้นะคะ หรือช่วงนี้ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องสุขภาพเนาะมีเกณฑ์ เขาเรียกว่ามีผลกับในเรื่องของทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ แพ้อากาศ ผดผื่นหรือโรคที่เป็นโรคติดต่อที่มาจากทางเดินหายใจอะค่ะนะคะระมัดระวังตัวเองนะคะ ในเรื่องของงานเนอะ The High Priestess เป็นลักษณะของคนที่ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความละเอียดอ่อนได้ดีนะคะการเป็นที่ปรึกษาก็ได้เป็นนักจิตวิทยาก็ได้เป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้เนอะเซนส์แรงนะเนี่ยเซนส์แรงเซนส์แม่นและช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์กับกับคนรอบข้างนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดเนาะใครเห็นใครก็อยากพูดจาเจรจาด้วยแล้วคุณเป็นคนชอบให้คำปรึกษากับคนอื่นบางทีอาจจะไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่า คุณเป็นคนรับฟังคนอื่นได้ดีอ่ะคนอื่นก็ชอบเข้ามาคุยขอคำปรึกษากับกับคุณอยู่เสมอๆนะคะ สองเหรียญนะคะในเรื่องของ การเงินเนาะ การเงิน มันเป็นลักษณะของการหมุนเงินการรับซ้ายจ่ายขวานะคะแต่คุณเองคุณก็พยายามทำในเรื่องของการเงินให้มัน balance เนาะให้มัน เอ่อไม่ไม่ไม่โอนเอ็นไปในข้างใดข้างหนึ่งเนาะคือเหมือนคุณมีค่าใช้จ่ายที่มารอแต่คุณก็เป็นคนที่มีเงินเดือนเนาะมีรายรับเข้ามาแต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดนะคะ อืม Queen of Cup นะคะ Queen of Cup เป็นลักษณะของคนมีเซนส์เซนส์แรงเซนส์แม่นเนาะคล้ายๆกันเนี่ย Queen of Cup ก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดีบางทีคุณก็เก็บเอาคำพูดหรือ คำที่คนอื่นมาขอคำปรึกษากับคุณเก็บเอามาไม่สบายใจซะเองหรือมีเรื่องอะไรกังวลใจอยู่เนาะ มีเรื่องอะไรกังวลใจมีเรื่องให้คิดมากนะคะมีเรื่องให้วิตกให้กังวล นะคะ หรือช่วงเนี้ยมันเป็นลักษณะของการอธิษฐานการขอพรก็ได้นะคะพรที่คุณขอเอาไว้นะกำลังจะสมสมหวังสำเร็จนะคะ สามไม้นะคะ Three of Wands นะคะ ข่าวงาน ที่คุณรออยู่ งานทางไกล งานออนไลน์ งานต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของการเดินทางเนอะบางคนรอในเรื่องของการเดินทางอยู่ การเดินทางต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ข่าว มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ไปนะคะ หรือในเรื่องของงาน งานของคุณจะเติบโตมั่นคง มีหุ้นส่วน มีคู่ค้า มีคนเข้ามาสนับสนุนทำพัฒนาทำให้งานเรามั่นคงขึ้นนะคะ หรือการเดินทางในครั้งนี้มีเกณฑ์ได้เจอเจอกับความรักเนาะ คนโสดเนาะ จะพบรักจากการเดินทางนะคะ โดยเฉพาะการเดินทางต่างประเทศนะคะ อือหือ จริงด้วย อัศวินถือถ้วยนะคะ มีเขาเรียกว่า <coughs> อืม อัศวินถือถ้วยอะ Nine of Cups เนาะ เป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะคะ เป็นคน อายุใกล้เคียงนะคะ เขาอยากมา <coughs> ทำความรู้จัก อยากมา เริ่มต้นดูแล เริ่มต้นพัฒนาในเรื่องของความรักเนาะกับคุณนะ รอข่าวอะไรอยู่ รอข่าวเรื่องการเงินก็จะได้ข่าว รอข่าวเรื่องการเดินทางก็จะได้ข่าวเร็วๆนี้นะคะ ใครรอในเรื่องของความรักเนาะ มีเกณฑ์เนี่ยพบกับอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาเนี่ย เขาเป็นสุภาพบุรุษเนาะ อบอุ่นใจดี โอป้านะคะ เป็นคนที่ สุขุมรอบคอบชัดเจนนะคะ เขาอยากทำความรู้จักกับเรานะคะ เป็น เป็นลักษณะของข่าวดีเรื่องดีโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามา โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ โอเคนะคะ ราศีกันย์ลัคนากันย์เนอะเราขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังดั่งตั้งใจทุกประการเลยวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที่เราทิ้งไว้ให้ รายละเอียดอยู่ที่รายละเอียดค่าครูอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ วันนี้เราขอบคุณมากๆนะคะ ใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ